สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของร้าน พี่แอนน้องเบเกอรี่นะคะ ซึ่งร้านของเราจะผลิตขนมเบเกอรี่ต่างๆ แต่ตัวหลักๆของเราก็คือขนมชิฟฟ่อน ขนมเปี๊ยะ แล้วก็ตะโก้ ตะโก้ของเราก็จะมีสองแบบคือตะโก้ ข้าวโพด ตะโก้เผือกนะคะ แล้วก็มี ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะจะเป็นสูตร แป้งนิ่มของเราจะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ จะมีสองรสก็คือไข่เค็มกับรสหวาน เช่น ถั่วดำ ถั่วแดง แล้วก็เผือก แต่ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะคะ วัตถุดิบ แล้วก็จะเป็นชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนของเราก็จะมีชิฟฟ่อนวานิลา ใบเตย ช็อกโกแลต กาแฟ ขนมชิฟฟ่อนของเราก็สามารถ เราจะทำ เป็นจัดประชุมสัมมนาค่ะ แล้วแต่ออเดอร์นะคะว่าอยากได้รสอะไรแต่งหน้ายังไงนะคะ สำหรับราคานะคะ ชิฟฟ่อนของเราก็จะเป็น ราคาชิ้นละ 5 บาท แต่ถ้าจัดประชุมสัมมนาเนี่ยเราจะคิดเป็นโหลละ 50 บาทค่ะ ส่วน ปอเปี๊ยะกล่องละ 30 บาทนะคะ กล่องใหญ่กล่องละ100ค่ะ ส่วนตะโก้ชิ้นละ 10 บาทค่ะ ค่ะขนมทางร้านเราก็สามารถ สั่งซื้อได้ในเพจ Facebook ชื่อขนมเบกพิบูลหรือทาง เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0801707619 แล้วก็ไลน์นะคะ ID Line จงรัก .กุ้งค่ะ จงรัก jongrak.kung นะคะ สามารถสั่งซื้อทางไลน์แล้วก็เพจ Facebook ได้เลยค่ะ